ที่ใสแจ่มแจ้ง แสงจันทร์ส่องมองสลัว บนนภากำลังมัวมืดบังปิดทาง ในส่วนกลางของเสี่ยวเพียงคืนเดียวสิพ่อแม่ จะเลินสุขมาเด มวนแฟนแฟนมานั่งล้อม ในโอกอมอุ่นมโน ว่าบทบาทบโก สำเนียงบอกันสนอกาบเชียงก่อนบ่ไพ่ เลาะโปรดอภัยให้หลานบาง ยาปลดปางว่างถิ่นแก้มดินปนแห่เด้อแม่เด้อ แฟนแฟนเย้ยโปรดสงสารหลานแน่ศิลปินลูกผู้ไทย อยากอายท่านย่านบ่มอง อดสายชิมตอนน้อง เฮ้ยดอนตอนมันยืดอดสาร้องชิมเลืดแก้วมะนาวสันข้าวพอ ของดีนอไปหน้า มวลศรัทธาอย่าเพิ่มไหล
เบิ่งแค่ไหนมันเสีย
แฟนๆเอ้ยอดสาแย่กันทอนใหม่ ซ้ำใดแม่นทอนคำแม่นทอนคำ